สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Exouisite Truck เป็นรถก่อสร้างนะ แต่ชุดนี้มาเป็นแบบอ่าหลากแบบสักนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกนะครับ รถส่งของ อ่าแต่ก็เขียนว่า truck นะ ไม่แน่ใจวิ่งได้ไหมอ่ะวิ่งได้ไงมีลานด้วย อ่า บางเบาสักนิดนึงนะ เนื้อวัสดุพลาสติก ข้างหน้านะรถก่อสร้างแต่ตามด้วยข้างหลังเป็นรถบรรทุกส่งของเท่านั้นเอง อันนี้ก็รถก่อสร้างเหมือนกันนะ แต่มาเป็นแบบบรรทุกปลาฉลามมาด้วย อ่ะมันยึดติดเลยเหรอเนี่ยอ่าถอดได้ไหม อ่ะถอดได้อยู่ โอ้อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ยาง ตอนแรกผมคิดว่าเป็นยางซะอีก มันจะมีสองข้อต่อนะนี่ไง มีลานให้เหมือนกันครับ ชุดนี้ อืม ดันถอยหลังนะ ชุดนี้ อืม คันจิ๋วนะ ไม่เหมาะสำหรับเด็กอาเล็กๆต่ำกว่าสามขวบนะ ชุดนี้ อันนี้ก็ ติดเครื่องบินเป็นรถก่อสร้าง อ่ะอีกแบบนึงนี่ไง มันมีคนขับอยู่ด้านหลังด้วย ถอดได้ไหม อ่ะถอดได้อยู่ ก็แค่อ่าติดพ่วงเป็น เป็นแบบอื่นนะชุดนี้ แต่ว่าหลักๆมันก็รถก่อสร้างนั่นแหละ อ้าวลานเอื่อยมาก อ่าวิ่งอยู่วิ่งอยู่ อ่า ลานเอื่อยสักนิดนึง อ้าวยังหมุนอีกเหรอเนี่ย อ่ะ มาดูแบบต่อไปกันบ้าง อันนี้ก็จะเหมือนกับแบบเมื่อกี้เลย เพียงแต่เปลี่ยนแค่เครื่องบิน ให้เป็นอาหัวจรวดเท่านั้นเอง ถอดได้เหมือนกัน นี่ไง อ่า อ้าว ลานค้างหรือเปล่า เออ ชุดนี้ลานไม่ค่อยดีเลย นี่ไง ไม่ค่อยวิ่ง อ่ะ เดี๋ยวมาดูแบบต่อไปกันบ้าง แบบต่อไปนี้ก็เหมือนกับแบบเมื่อกี้เละๆเลย เพียงแต่อาแค่ใส่ ตัวให้มันเป็นอารถแมคโครตักดินเท่านั้นเอง ถอดได้ไหมเนี่ย อ้าว ถอดมาทั้งยวงเลย โอ้แน่นมากตัวนี้ โอ้ตัวนี้ถอดไม่ได้ มันแน่นเหลือเกิน โอ้ถอด ถอดออกมาทั้งยวงเลย อ่ะ ใส่ใหม่ได้อยู่นะ เดี๋ยวนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวให้วิ่งบ้าง อ่า วิ่งได้ ชุดนี้วิ่งได้ อันนี้ล็อกแน่นเลยครับ อ่ะมาดูคันสุดท้ายกันบ้าง อันนี้ก็เป็นรถทำฟาร์มนะ บรรทุกอ่า บรรทุกสัตว์บรรทุกผลผลิตนะ ชุดนี้ อ่าตัวนี้ลานดีเลย อืม วิ่งเร็วด้วย ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เป็นของเล่นแผงนะ ร้านชำร้านหน้าโรงเรียนนี่แหละครับ มีมาให้อยู่ทั้งหมดหกแบบด้วยกัน คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ